สวัสดีค่ะเบญนิสสันค่ะวันนี้นะคะเบญมาเตรียมส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะเป็นเจ้า Nissan Kicks e-Power คันนี้นะคะเป็นรุ่น AUTECH ค่ะราคาของเขานะคะอยู่ที่ 949,000 บาทบวกค่าสีขาวหลังคาดำนะคะอยู่ที่ 15,000 บาทค่ะเดี๋ยวเบญจะพาไปชมนะคะว่ารุ่น AUTECH มีความแตกต่างจากรุ่นอื่นยังไงบ้างค่ะ Nissan Kicks e-Power นะคะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะคะให้แรงม้า 136 แรงม้าแรงบิด 280 นิวตันเมตรค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะกระจังหน้าของเขานะคะเป็นกระจังหน้าแบบ V-Motion สีดำขนาดใหญ่มาพร้อมโลโก้นิสสันนะคะแล้วก็สัญลักษณ์ AUTECH ค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ในรุ่นนี้นะคะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED พร้อมครอบไฟตัดหมอกแบบ AUTECH ค่ะ สำหรับรุ่น AUTECH นะคะลูกค้าจะได้ชุดแต่งนะคะรอบคันจากโรงงานนะคะเป็นสเกิร์ตสีเงินเมทัลลิกค่ะ ในระบบความปลอดภัยของด้านหน้านะคะก็จะมาพร้อมด้วยระบบความปลอดภัยเตือนก่อนการชนนะคะแล้วก็ช่วยเบรกฉุกเฉินค่ะ ในส่วนของล้อนะคะเป็นล้ออัลลอยลายพิเศษเฉพาะรุ่น AUTECH สีดำขนาด 17 นิ้วนะคะมาพร้อมยาง 20555 R17 ค่ะ กระจกมองข้างนะคะในรุ่น AUTECH จะได้เป็นสีเงินเมทัลลิกสีเดียวกับสเกิร์ตรอบคันนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ค่ะ ในส่วนของฟิล์มนะคะคันนี้เบญติดตั้งให้เป็นฟิล์ม Hi-Kool Ceramic นะคะขนาดความเข้มบานหน้า 40% รอบคัน 60% ค่ะแล้วก็ในรุ่นนี้นะคะก็มาพร้อมกับราวหลังคาสีเงินให้ด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะในรุ่น AUTECH นะคะจะมาพร้อมสปอยเลอร์สีดำแบบนี้นะคะแล้วก็ไฟท้ายของเขาเป็นไฟท้ายแบบ LED พร้อมวัสดุตกแต่งทับทิมสีแดงคาดยาวด้านหลังฝาท้ายตรงนี้นะคะ ที่ฝาท้ายนะคะจะมีคำว่า AUTECH ให้ด้วยค่ะแล้วก็ในรุ่นนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ให้นะคะด้านท้าย 4 จุดค่ะ ในรุ่น AUTECH นะคะก็จะมีแผ่นบังสัมภาระด้านหลังให้แบบนี้นะคะแล้วก็คันนี้เป็นใส่ถาดท้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะในรุ่น AUTECH นะคะจะเป็นโทนสีดำตัดกับสีน้ำเงินนะคะ เบาะหนังของเขานะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับสีน้ำเงินเดินด้ายสีน้ำเงินค่ะ ที่แผงประตูนะคะจะเป็นสีดำตัดกับสีน้ำเงินนะคะแล้วก็เดินด้ายตะเข็บด้วยสีน้ำเงินค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังดำตัดสีน้ำเงินมาพร้อมปุ่มควบคุม Cruise Control แบบรักษาระยะห่างค่ะ ม่านบังแดดทั้งสองข้างนะคะก็จะมีกระจกมาให้แล้วก็พร้อมไฟด้วยนะคะเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบแต่งหน้าบนรถมากเลยค่ะ หน้าจอนะคะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะมีกล้องรอบคัน 360 องศา พร้อมระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหว MOD แอร์นะคะก็จะเป็น Air Auto ค่ะ Nissan Kicks e-Power ของเรานะคะ มีเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ Auto Brake Hold มาให้แล้วค่ะ กระจกมองหลังนะคะ เป็นกระจกมองหลังอัจฉริยะ สามารถตัดแสงอัตโนมัติได้ แล้วก็ถ้าลูกค้าดึงตรงนี้เข้ามานะคะ ก็จะสามารถแสดงภาพเป็นกล้องด้านหลังได้ค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจเจ้า Nissan Kicks e-Power นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบญได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095-642-9425 นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ให้เบญด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ